สวัสดีครับพี่น้องที่รักยิ่งในพระคริสต์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมกิตขจรนะครับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งในวิถีคริสตชน ห้าสิบเก้า นะครับวันนี้เรามาถึงก้าวที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมีโอกาสได้มาดูเนื้อหานะครับซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับ จะอยู่ใน เว็บไซต์นะครับ Acts Daily วันนี้ก้าวที่เจ็ดนะครับเรื่องชีวิตที่นมัสการพระเจ้านะครับ ระหว่างนี้เราก็จะมีโอกาสนะครับเริ่มต้นในการที่เราจะดู เนื้อหาด้วยกันและเราก็จะมีโอกาสได้เริ่มต้นด้วยการอธิษฐานด้วยกันก่อนเลยนะครับ ให้เรามีโอกาสร่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าทรงอวยพรเมตตาพระคำพระเจ้าวันนี้ในเรื่องการนมัสการพระองค์นั้นจะทำให้ชีวิตของเรารู้จักความหมายที่เรารักเคารพบูชาเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มาตายไถ่บาปเพื่อเราจึงทำให้เราคืนดีกับพระเจ้าได้ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราเข้าใจเรื่องนี้และสามารถนมัสการพระเจ้าได้ด้วยจิตวิญญาณและความจริงอย่างถูกต้องด้วยเราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน สำหรับเนื้อหานะครับในตอนนี้นะครับเราจะมาดู หลังจากที่เราได้ดูเรื่องของ เอ่อหญิงชาวสมาเรียนะครับซึ่งเป็นชนชาติที่ไม่ถูกกับยิวหรือเกือบเป็นศัตรูกับยิวทีเดียวซึ่งมีความขัดแย้งรุนแรงแต่ว่าหญิงชาวสมาเรียคนนี้เนี่ยกลับมาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เป็นพระคริสต์ทั้งที่พระเยซูคริสต์นั้นเป็นคนยิวและนางก็มีความสนใจเรื่องการนมัสการพระเจ้าด้วยเราจะมาดูนะครับก้าวที่เจ็ดวันนี้ชีวิตที่นมัสการพระเจ้าข้อพระคัมภีร์อาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่อยากให้พี่น้องอดทนแล้วก็อ่านไปใช้เวลาได้ไม่เป็นไรนะครับ พระคัมภีร์เริ่มต้นแบบนี้ว่า ยอห์นบทที่สี่นะครับข้อหนึ่งถึงสี่สิบกว่าเลยนะครับ เมื่อพระเยซูทรงทราบว่าพวกฟาริสีได้ยินข่าวอาจารย์เยซูมีสาวกและให้บัพติศมามากกว่ายอห์นความจริงพระเยซูไม่ได้ทรงให้บัพติศมาเองแต่สาวกของพระองค์เป็นผู้ให้พระองค์จึงเสด็จออกไปจากแคว้นยูเดียกลับไปที่แคว้นกาลิลีอีกข้อสี่นะครับพระองค์จำเป็นต้องเสด็จผ่านแคว้นสมาเรียจึงเสด็จผ่านเมืองหนึ่งชื่อสิคาในแคว้นสมาเรียซึ่งอยู่ใกล้ที่ดินที่ยาโคบให้กับโยเซฟบุตรของตน บ่อน้ำของยาโคบก็อยู่ที่นั่นพระเยซูทรงเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยจึงประทับลงที่ข้างบ่อนั้นเวลานั้นประมาณเที่ยงนะครับข้อเจ็ดนะครับ มีหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งมาตักน้ำพระเยซูตรัสกับนางว่าขอให้เราดื่มบ้าง ขณะนั้นสาวกของพระองค์เข้าไปซื้ออาหารในเมืองข้อเก้าหญิงชาวสมาเรียทูลพระองค์ว่าทำไมท่านซึ่งเป็นคนยิวจึงมาขอน้ำดื่มจากดิฉันซึ่งเป็นหญิงชาวสมาเรียเพราะพวกยิวไม่คบหาพวกสมาเรียเลย ข้อสิบพระเยซูตรัสตอบนางว่าถ้าเธอรู้จักของที่พระเจ้าประทานและรู้จักผู้ที่พูดกับเธอว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้างก็คงจะขอจากท่านผู้นั้นและผู้นั้นก็คงจะให้น้ำดำรงชีวิตแก่เธอนางทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าคะท่านไม่มีถังตักและบ่อนี้ก็ลึกท่านจะเอาน้ำดำรงชีวิตนั้นมาจากไหน ท่านใหญ่กว่ายาโคบบรรพบุรุษของเราผู้ให้บ่อน้ำนี้แก่เราหรือยาโคบเองก็ดื่มจากบ่อนี้รวมทั้งบุตรทั้งหลายและสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยพระเยซูตรัสตอบว่าทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีก ข้อสิบสี่ แต่คนที่ดื่มน้ำที่เราจะให้กับเขานั้นจะไม่มีวันกระหายอีกเลยน้ำที่เราจะให้เขานั้นจะกลายเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ นางทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าคะขอน้ำนั้นให้ดิฉันเถิดเพื่อดิฉันจะได้ไม่กระหายอีกและจะได้ไม่ต้องมาตักที่นี่พระเยซูตรัสกับนางว่าไปเรียกสามีของเธอมาที่นี่นางทูลพระองค์ว่าดิฉันไม่มีสามีค่ะพระเยซูตรัสกับนางว่าเธอพูดถูกที่ว่าไม่มีสามี เพราะเธอมีสามีถึงห้าคนแล้ว และคนที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่สามีของเธอเรื่องนี้เธอพูดจริง ข้อสิบเก้าตอนนี้สำคัญนะครับนางทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าคะดิฉันเห็นจริงๆแล้วว่าท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ บรรพบุรุษของเรานมัสการที่ภูเขานี้แต่พวกท่านบอกว่าสถานที่นมัสการนั้นต้องอยู่ที่เยรูซาเล็ม พระเยซูตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยเชื่อเราเถิดคงมีสักวันหนึ่งที่พวกเธอจะไม่ได้นมัสการพระบิดาทั้งที่ภูเขานี้หรือที่เยรูซาเล็มสิ่งที่พวกเธอนมัสการนั้นเธอไม่รู้จักสิ่งที่พวกเรานมัสการนั้นพวกเรารู้จักเพราะความรอดมาจากพวกยิว ข้อยี่สิบสามนะครับ แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อคนที่นมัสการอย่างแท้จริงจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะว่าพระบิดาแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์ข้อยี่สิบสี่พระเจ้าเป็นพระวิญญาณและคนที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง นางทูลพระองค์ว่าดิฉันทราบว่าพระเมสสิยาที่เรียกว่าพระคริสต์จะเสด็จมาเมื่อพระองค์เสด็จมาพระองค์จะทรงชี้แจงทุกสิ่งแก่เราพระเยซูตรัสกับนางว่า เราผู้ที่พูดกับเธอเป็นผู้นั้น ข้อยี่สิบเจ็ด เมื่อพวกสาวกของพระองค์กลับมาพวกเขาก็ประหลาดใจที่พระองค์ทรงสนทนากับผู้หญิงแต่ไม่มีใครถามว่าพระองค์ทรงต้องการอะไรหรือทำไมพระองค์ถึงสนทนากับนางส่วนหญิงคนนั้นก็ทิ้งหม้อน้ำไว้และเข้าไปในเมืองบอกพวกชาวบ้านว่ามานี่มาดูท่านผู้หนึ่งที่เล่าถึงสิ่งสารพัดที่ฉันเคยทำ ท่านผู้นี้จะเป็นพระคริสต์ได้ไหม ข้อสามสิบนะครับคนทั้งหลายจึงพากันออกจากเมืองไปหาพระองค์ในระหว่างนั้นพวกสาวกทูลเชิญพระองค์ว่าพระอาจารย์เชิญรับประทานเถิดแต่พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าเรามีอาหารรับประทานที่พวกท่านไม่รู้พวกสาวกจึงถามกันว่ามีใครเอาอาหารมาให้พระองค์แล้วหรือพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าอาหารของเราคือการทำตามพระประสงค์ของผู้ที่ทรงใช้เรามาและทำให้งานของพระองค์สำเร็จ พวกท่านบอกว่าอีกสี่เดือนจะถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้วไม่ใช่หรือส่วนเราบอกกับพวกท่านว่าเงยหน้าขึ้นดูนาเถิดทุ่งนาเหลืองอางาอลามและถึงเวลาเกี่ยวแล้ว คนเกี่ยวกำลังได้รับค่าจ้างและกำลังรวบรวมพืชผลไว้สำหรับชีวิตนิรันดร์เพื่อทั้งคนหว่านและคนเกี่ยวจะได้ชื่นชมยินดีด้วยกัน ข้อสามสิบเจ็ดนะครับ คำที่เขาพูดกันก็เป็นความจริงในเรื่องนี้คือคนหนึ่งหว่านและอีกคนหนึ่งเกี่ยวเราใช้พวกท่านไปเกี่ยวสิ่งที่ท่านไม่ได้ตรากตำแต่คนอื่นตรากตำและพวกท่านเข้าร่วมในการตรากตำของเขาชาวสมาเรียจำนวนมากที่มาจากเมืองนั้นก็วางใจในพระองค์เพราะคำพยานของหญิงคนนั้นที่ว่าท่านเล่าถึงสิ่งสารพัดที่ฉันเคยทำข้อสี่สิบนะครับดังนั้นเมื่อชาวสมาเรียมาถึงพวกเขาจึงเชิญทูลพระองค์ให้ประทับกับเขาและพระองค์ก็ประทับอยู่ที่นั่นสองวันและจำนวนคนที่วางใจในพระองค์ก็เพิ่มขึ้นเพราะพระดำรัสของพระองค์ ข้อสี่สิบสองนะครับบอกว่า พวกเขาพูดกับหญิงคนนั้นว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ที่เราเชื่อนั้นไม่ใช่เพราะคำพูดของเจ้าแต่เพราะเราได้ยินเองและเรารู้ว่าท่านผู้นี้เป็นพระผู้ช่วยโลกให้รอดที่แท้จริง นี่คือวันนี้ที่เราจะได้เรียนด้วยกันคือก้าวที่เจ็ดชีวิตที่นมัสการพระเจ้าจากพระธรรมยอห์นบทที่สี่นะครับข้อหนึ่งถึงสี่สิบสอง อย่างที่บอกไปว่า เรานะครับ ได้อธิษฐานกันแล้วนะครับแล้วก็ความตั้งใจของผมในการทำเรื่องนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเวลาที่เราจะใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าในการสร้างชีวิตส่วนตัวหรือเรียกว่าการเฝ้าเดี่ยวแล้วก็ใช้วิธีการแบบการเฝ้าเดี่ยวแบบแอคเพราะว่าเราเจอคำถามเสมอที่เราอ่านในพระคัมภีร์ก็เพื่อให้เราศึกษาง่ายเข้าใจง่ายนะครับก็ใช้แบบ X นะครับดังนั้นถ้าพี่น้องพร้อมแล้วเราจะมาดูหัวข้อแรกด้วยกันนะครับ attitude นะครับ ใน attitude ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่า เราจะเห็นว่านะครับเราได้ ความรู้ใหม่ๆ หรือได้รับทัศนคติใหม่ๆจากการอ่านพระคัมภีร์เมื่อสักครู่ได้อย่างไรบ้างนะครับเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่เกิดขึ้นคือการนมัสการพระเจ้าในตอนนี้เนี่ยแท้ที่จริงแล้วเป็นการแสดงความเคารพที่แสดงออกถึงความรักบูชาพระเจ้านะครับเป็นภาพเหมือนการ ก้มกราบลงไปบนพื้นจูบพื้นอยู่ตรงหน้าผู้ที่นมัสการหรือก้มลงกราบลงที่เข่าของผู้ที่ตนรักหรือเป็นการถวายบังคมนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเราอ่านจากพระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับเราจะพบว่าโอ้โหมีเนื้อหาที่ค่อนข้างยาวนะครับแต่จุดหลักของเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยกำลังจะบอกเราว่า คนที่จะนมัสการพระเจ้าได้นั้นต้องเริ่มต้นจากการที่เขานั้นได้รู้จักพระเจ้าก่อนได้เชื่อวางใจในพระเจ้าก่อนโดยเฉพาะผ่านทางพระเยซูคริสต์ เมื่อเราตระหนักว่าเราเป็นคนบาปและเราเป็นศัตรูกับพระเจ้าเราก็จะไม่สามารถจะนมัสการพระเจ้าได้แต่เมื่อเรากลับมาสู่การคืนดีกับพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์แล้วคนที่ได้รับการชำระบาปคนที่มีสถานะใหม่เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าเมื่อเขาเห็นคุณงามความดีของพระเจ้าที่พระเจ้านั้นยกโทษบาปไม่เอาผิดไม่ลงโทษและให้อภัยเขาเขาจึงเกิดความรู้สึกในจิตใจที่ยกย่องชมเชยเห็นคุณค่าความดีของพระเจ้าหลายคนทีเดียวนะครับอาจจะใช้เวลาในชีวิตนี้ต่อสู้ความบาปความอาธรรมพยายามรักษาศีลพยายามถือศีลพยายามทำดีนะเพื่อให้ความรู้สึกของตัวเองว่าเป็นคนดีแต่พระเจ้าบอกว่าเราเป็นคนบาปและพระองค์มาเพื่อยกโทษบาปให้กับเราเหมือนกับหญิงชาวซามาเรียคนนี้นะพระเจ้าบอกเขามีสามีมาแล้วตั้งห้าคนคนที่มีอยู่นี้ก็ยังไม่ใช่นะเขาถึงรู้ว่าโอ้พระเจ้านี่อัศจรรย์มากรู้ได้อย่างไรไม่เคยรู้จักกันมาก่อน นะและเมื่อเขาสนใจเรื่องของพระเจ้าขึ้นมาเขาเลยถามว่าเขาจะนมัสการพระเจ้าได้อย่างไรนะแต่ถ้าเกิดคนที่ได้กลับใจใหม่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์แล้ว เขาเห็นคุณความดีของพระเจ้าที่ยกโทษความบาปผิดกับเขาเขาจะแสดงออกมาเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะอะไร พระบีพระเยซูใช่ไหมครับบอกกับคนนั้นว่าการนมัสการเนี่ยเขาจะแสดงออกมาเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะว่ามนุษย์เรานั้น การนมัสการนั้นเป็นเรื่องที่ พระเจ้าสร้างมนุษย์ให้มนุษย์นั้นนมัสการพระเจ้านะ แต่เมื่อมนุษย์ไม่รู้จักกับพระเจ้าเขาก็จะไปนมัสการสิ่งอื่น และเมื่อเขานมัสการสิ่งใดเขาเห็นคุณค่าสิ่งใดเขาเคารพบูชาสิ่งใดเขารักสิ่งใดเขาก็จะบูชาสิ่งนั้นและเขาก็จะเป็นเหมือนกับสิ่งนั้นที่เขาบูชา ดังนั้นพระเจ้านะครับสร้างมนุษย์ขึ้น ในพระฉายของพระเจ้า สิ่งที่พระองค์ต้องการจากมนุษย์เราคือพระเจ้าต้องการให้เรา เป็นคนที่นมัสการพระองค์เพื่อเราจะเป็นเหมือนกับพระเจ้า พระเจ้าสร้างเราในพระฉายของพระองค์ พระเจ้าต้องการให้เรานมัสการพระองค์ ไม่ต้องการให้เรานมัสการสิ่งที่พระเจ้าสร้าง แต่ต้องการให้นมัสการพระองค์ และเราไม่สามารถจะนมัสการพระเจ้าได้เลย ถ้าเราไม่ได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์เจ้า นะครับ นั่นคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปจาก ความรู้ใหม่ๆอะไรบ้างที่เราได้เรียนรู้นะครับ ประเด็นที่สองนะครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ต่อมาคือ Christ in Focus เราเห็นพระเยซูคริสต์เป็นยังไงในตอนนี้นะครับ พระเยซูคริสต์มาในโลกนี้เพื่อให้เรานะครับเชื่อวางใจในพระองค์เราจะรอดพ้นจากโทษของการพิพากษา พระเยซูบอกว่าเริ่มต้นที่คนยิวก่อนนะคนยิวจะได้รับการยกโทษ ซึ่งพระเจ้า อยากจะให้ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เรื่องนี้นะครับประกาศไปทั่วโลก ดังนั้น เริ่มต้นจากคนยิวหรือคนอิสราเอลก่อนและจะไปสู่คนต่างชาติในที่สุด เพื่อคนที่ได้ยินข่าวประเสริฐพระเยซูคริสต์หมดโลกนี้จะได้กลับใจใหม่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์และกลับคืนดีกับพระเจ้าเพื่อเขาจะกลับมาสู่การนมัสการพระเจ้าได้มาเห็นคุณค่าพระเจ้าได้มาเคารพรักพระเจ้าได้มาบูชาพระเจ้าได้เป็นการนมัสการ คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์พวกเขาก็ไม่มีจิตวิญญาณและความจริงอย่างที่พระเจ้าบอกพวกเขาจึงกราบไหว้และนมัสการสิ่งที่เป็นรูปเคารพบางคนอาจจะกราบไหว้ธรรมชาติบางคนอาจกราบไหว้สัตว์บางคนก็กราบไหว้พระบางคนก็ทำพิธีกรรมต่างๆซึ่งเป็นการนมัสการที่พวกเขาคิดกันเองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่เหมาะสมมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาสบายใจมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขารับพระพรนะแต่แท้ที่จริงพระคัมภีร์ตอนนี้เมื่อหญิงชาวสมาเรียคนนี้เขามีคำถามว่าตกลงเขาจะนมัสการพระเจ้ายังไง พระเจ้าก็บอกว่าการนมัสการพระเจ้าต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงนี่เป็นการนมัสการที่พระเจ้ากำหนดไว้อย่างถูกต้องดังนั้นคนที่จะนมัสการพระเจ้าต้องมีจิตวิญญาณและมีความจริง คนนั้นต้องเป็นคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เท่านั้น เขาจึงเป็นผู้มีจิตวิญญาณและความจริงและพระเจ้ายอมรับการนมัสการเช่นนั้นถ้าพี่น้องดูเนื้อหาดีๆตามที่ผมเน้นไปพี่น้องจะเห็นว่าหญิงชาวสมาเรียตอนแรกเขายอมรับว่าพระเยซูคริสต์เป็นผู้เผยพระวจนะผู้เผยพระวจนะคือคนที่พูดพระวจนะของพระเจ้าเขายอมรับพระเยซูคริสต์ในฐานะเป็นแค่มนุษย์นะแต่ภายหลังเขายอมรับว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระคริสต์เป็นพระเมสสิยาของพระเจ้า ดังนั้น เขาเลยสนใจเรื่องการนมัสการผู้เชื่อที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นจึงจะสามารถนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงได้ดังนั้นวิธีการที่พระเจ้านะครับกำหนดไว้ในการนมัสการพระเจ้าการนมัสการที่พระเจ้ายอมรับการที่พระเจ้ายอมรับว่าใครเห็นคุณค่าพระองค์ใครรักพระองค์ใครบูชาพระองค์ใคร เห็นความดีงามของพระเจ้าพระเจ้าบอกวิธีที่พระเจ้ากำหนดไว้คือต้องยอมรับการยกโทษบาปจากพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าก่อนจึงจะกลับมานมัสการพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง นะครับ นี่คือหัวข้อ Christ in Focus ไปแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าพี่น้องได้ทบทวนดูจากชีวิตของหญิงชาวซามาเรียนะเมื่อเขายอมรับพระเยซูคริสต์เขาจึงสนใจที่อยากจะแสดงความรักความเคารพความบูชาเป็นภาพเหมือนกันก้มกราบจูบแทบเท้ากอดแทบหัวเข่าท่าทีเป็นแบบนั้นนะครับนี่เรามาดูว่าแล้วเมื่อเราได้เรียนรู้ความจริงจากหญิงชาวซามาเรียคนนี้แล้วเราต้องการ ให้พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราในด้านใดบ้างนะครับ การนมัสการพระเจ้าเนี่ยแท้จริงแล้วเป็นเรื่องชีวิตปกติของชีวิตคริสเตียนในการนมัสการพระเจ้าในการดำเนินชีวิตประจำวันคือมีความรักมีความระลึกถึงมีความเคารพมีความบูชามีความรู้สึกยกย่องพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาในชีวิตของเรานะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าการนมัสการพระเจ้าคือการมาที่คริสตจักรแล้วก็มาร้องเพลงหรือว่ามากลุ่มเซลล์แล้วก็ร้องเพลงมา life group มา life church มากลุ่มย่อยกลุ่มเซลล์แล้วมาร้องเพลงนะครับและบางคนอาจจะเข้าใจการนมัสการพระเจ้านั้นเป็นแค่พิธีกรรมทางศาสนาในการประชุมเท่านั้นเองนะครับแต่แท้จริงพระคัมภีร์ในตอนนี้ที่บอกเนี่ยเราจะเห็นว่าหญิงชาวซามาเรียคนนี้ เขามีท่าทีในการยอมรับพระเยซูคริสต์ และเขาสนใจที่จะนมัสการพระเจ้า แทนที่เขาจะต้องไปตามวิหารไปตามภูเขาเพื่อจะนมัสการพระเจ้าตามแบบที่พิธีกรรมเดิมกำหนดเขาก็เข้าใจเลยว่าพระเยซูคริสต์บอกว่าให้นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพื่อยกย่องเพื่อถวายเกียรติและในที่สุดหญิงคนนี้ก็ประกาศและพาคนมาเชื่อพระเจ้าได้อย่างมากมายการนมัสการนั้นต้องเป็นเป้าหมายที่สำคัญในชีวิตคริสเตียนตลอดเวลาคือตั้งใจที่อยากจะดำเนินชีวิตในแต่ละวันแต่ละเวลาของเราโดยเห็นคุณค่าของพระเจ้าที่ประทานชีวิตนิรันดร์ โดยพระเยซูคริสต์ได้สละพระชนชีพนั้นเพื่อเรา ท่าทีแบบนี้แหละเป็นท่าทีที่พระเจ้าอยากให้เกิดขึ้นซึ่งเราจะไม่สามารถนมัสการพระเจ้าได้ถ้าเราไม่ได้รับประสบการณ์การยกโทษบาปจากพระเยซูคริสต์นะครับเวลาใกล้หมดแล้วนะครับสุดท้ายนี่คือว่าแล้วเราจะไปทำอะไรเซิร์ฟเราจะไปดำเนินชีวิตเราจะไปปฏิบัติเราจะไปทำอะไรนะครับความรอดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการนมัสการ เราควรประกาศความรอดแห่งข่าวประเสริฐพระเยซูคริสต์เหมือนหญิงชาวซามาเรียคนนี้ประกาศให้คนทั้งเมืองมาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เพื่อที่ผลปลายทางคือชีวิตที่นมัสการพระเจ้านิรันดร์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าในที่ที่ประทับของพระเจ้าในสวรรค์คนที่ไม่มีบาปเท่านั้นถึงจะอยู่ที่นั่นได้และคนที่จะนมัสการพระเจ้าได้ต้องเป็นคนที่เข้าไปอยู่ในที่นั่นด้วยคือเป็นคนที่ได้รับการยกโทษบาปดังนั้นจิตวิญญาณของเขาต้องรู้จักพระเจ้าจิตวิญญาณและความจริงที่เขาจะนมัสการพระเจ้านั้นต้อง ผ่านทางพระเยซูคริสต์และดำเนินชีวิตใหม่ในการรักษาความชอบธรรมที่พระเจ้ายกโทษบาปให้ด้วยความตั้งใจที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะครับ ก็ฝากก้าวที่เจ็ดนี้อาจจะยาวนิดนึงเพราะเราใช้เวลาในการอ่านพระคัมภีร์เยอะแต่หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับพี่น้องสามารถพอสวิดีโอแล้วก็กลับไปบันทึกได้นะครับวิถีคริสตชน ห้าสิบเก้า นะครับทำโดยผมนะครับกิจกจรแล้วก็เพจ ACTS Ministry นะครับพี่น้องสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อจะติดตามได้แล้วเราก็ไลฟ์ผ่านกลุ่มวิถีคริสตชนนะครับแล้วก็รวบรวมคำสอนไว้ที่ x daily dot com นะครับ ก็ในวันนี้ก็จะหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับเราจะมีโอกาสอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสอนเราเรื่องการนมัสการขอบคุณพระเจ้าที่เราได้รับการไถ่จากความบาปผิดโดยการเชื่อวางใจในพระเยซูพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าที่นำให้เราคืนดีกับพระเจ้ายกโทษบาปเราและวันหนึ่งในสวรรคสถานเราสามารถที่จะนมัสการพระเจ้าได้เพราะว่าเราอยู่ที่นั่นและเราสามารถนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงได้ขอพระเจ้าอวยพรหลายคนที่เข้าใจวันนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตและตระหนักถึงการยกโทษบาปพระเจ้าและรักษาความสัมพันธ์แบบนั้นเพื่อการนมัสการพระเจ้าจะอยู่ตลอดทั้งชีวิตของเขาไม่ใช่มาเพื่อการแค่ร้องเพลงแต่แสดงออกตลอดเวลาชีวิตของเขาว่าเขาได้รักพระเจ้าเขาได้เคารพพระเจ้าเขาได้บูชาพระเจ้าเพราะเห็นแก่ความรักของพระองค์ที่ตายเพื่อไถ่บาปเขาด้วยเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน